อัปเดตเข่าหน่อยค่ะพี่ป้อง
ครับก็ ไปผ่าเข่าขวามาเป็นเอ็นไขว้หน้านะครับเรียกว่า
จ้ะ
เอ ซี แอล จริงๆเข่าซ้ายเคยผ่าแล้วอาการเดียวกันเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน
จ้ะ
แล้วก็เพราะที่เล่นฟุตบอลนี่แหละครับ
อืม
แล้วเข่าขวาก็เพิ่งมาเป็นนะครับก็
อืม
ตอนแรกจริงๆกะว่าจะถ่ายเรื่องนี้ก่อนแล้วค่อยผ่าตอนแรกแผนไว้อย่างนั้นนะครับแล้วก็แต่พอพอช่วงโควิดเขาล็อกดาวน์อยู่บ้านยาวนานก็เลยเอ๊ะมานั่งคิดเอ๊ะไหนๆก็ต้องอยู่บ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออก็เลยผ่าซะเลยครับผ่าไปเมื่อวันที่เก้าสิงหาครับ
ค่ะไม่เกี่ยวกับว่าอาการมันรุนแรงขึ้นหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือจริงๆอาการนี้จะแนะนำคือคนเป็นหลายคนนะนักแสดงก็เป็นหลายคนคือบางคนจะกลัวไม่อยากผ่าจะไปนวดจะไปอัลตราซาวด์คือเอ็นมันขาดแล้วอ่ะมันต้องเย็บมันถึงจะหาย
จ้ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะนั้นถ้าเราทิ้งไว้นานเนี่ยนะครับหมอนรองกระดูกมันจะสึกแล้วเวลาถ้าผ่าแล้วเนี่ยการฟื้นตัวอะไรเงี้ยมันจะนานขึ้น
มันเกิดจากการทำงานเหรอคะ
น่าจะเล่นกีฬาครับเล่นกีฬาเตะบอลตีแบดหรือเข้าฉากแอคชั่นก็เกิดขึ้นได้ครับเอ็นไขว้หน้านักฟุตบอลมืออาชีพเนี่ยจะเป็นกันเยอะเหมือนกัน
อ๋อ อืมหลังจากผ่าพี่ป้องเห็นเขาว่ามีการกายภาพบำบัดอยู่ตลอดเวลา
ใช่ต้องกายภาพให้เคร่งครัดนะครับแล้วก็ก็จะมี step อ่ะอาทิตย์แรกเดินอาทิตย์ต่อมาค่อยๆงอขาได้มากขึ้นอะไรเงี้ยตอนนี้หมอยังห้ามวิ่งอยู่ครับต้องสี่เดือนตอนนี้ก็สองเดือนนิดๆแล้วครับ
อืม อืม ตอนนี้ก็ยังกายภาพอยู่ใช่ไหมคะ
ยังกายภาพอยู่ตลอดครับ
อืม
การเดินเหินสะดวกเหมือนเดิมอะค่ะพี่
มันก็จะถ้าใช้เยอะมันก็ยังปวดอยู่เพราะว่ามันเหมือนแบบมันเพิ่งหายแล้วกล้ามเนื้อตอนผ่าเนี่ย มันก็จะหายไปเลยเพราะว่าเราใช้ไม้เท้าอยู่ประมาณสองสัปดาห์
จ้ะ
พอไม่ได้ใช้เลยมันก็จะหายไปก็นี่ก็คือฟื้นฟูมันนะครับออกกำลังกายภาพให้มันกลับมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันจะหายเป็นปกติแน่ๆ
ปกติครับปกติ
อืม
ก็คือกลับไปเตะบอลได้เหมือนเดิม
ได้เลยคือจริงๆก็ถามคุณหมอตอนเข่าซ้ายที่ผ่าไปแบบว่าโหงี้ผ่าเสร็จแล้วต้องเลิกเล่นไหมหมออะไรเงี้ยชื่อหมอบอกชื่อหมอโต้งพรเทพม้ามณีนะครับก็หมอกรุงเทพก็หมอว่าเอ้ยไม่นี่ผ่าก็เพื่อให้กลับไปเล่น
อ่ะ
คือผ่าแล้วก็ ใช่ผมแนะนำไปผ่าหลายคนนะอย่างน้องเจดเจดที่พัฒน์ก็เป็นก็ไปผ่าแล้ว หลายๆคนแนะนำไปบอก
สาเหตุอะไรครับทำไมถึงไปเป็น
เล่นกีฬาแต่ฟุตบอลนะนักฟุตบอลจะเป็นกันเยอะครับอย่างธนบูรณ์เนี้ยน้องตั้มก็เคยเป็น
อืม
นะอย่างหลายคนหลายคนครับ
มันมีโอกาสจะกลับมาเป็นอีกไหมพี่ป้อง
มีโอกาสแต่พอเถอะ <laughs> คือมีโอกาสถ้าเราถ้าเราโชคไม่ดีหรือเราไม่ระวังอะไรเงี้ยครับ
มันทำให้เราต้องลดการเล่นกีฬาลงไหมครับเพื่อที่จะ
ก็ลดให้มันด้วยอายุด้วยเนาะ <laughs> ลดความหนักหน่วงลงอะไรเงี้ยครับแล้วจริงๆมันอยู่ที่จังหวะด้วยบางครั้งไปกันต้องตับไม่เห็นเป็นเลย
อืม
บางทีมาเป็นจังหวะแบบ ไม่เห็นได้ไปปะทะใครเลยมันอยู่ที่ดวงด้วยผมว่าหลายๆอย่างก็ระวังไว้แล้วกันครับรุ่นนี้อะไรเริ่มหายากใช่ไหมครับผม
อัดอั้นไหมคะพี่พี่ป้อง พอไม่ได้เล่น
ก็แต่คือเราเตรียมใจไว้แล้วว่าโอเคการผ่าตัดมันต้องฟื้นเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนเตรียมใจไว้แล้วก็โอเคเข้าใจมันอยู่
อืมตอนนี้พอไม่ได้ออกไปเล่นกีฬาก็เลยแบบดูซีรีส์เกาหลีนะคะ
ครับครับหัวหน้าฮงเหรอ
อ่าเป็นหัวหน้าฮงนะคะ
ครับผม
อ่าเป็นยังไงคะระดับเลเวลการติดซีรีส์ของเรามันอยู่ระดับไหนครับพี่ป้อง
ก็จริงก็ดูหมดนะทั้งทั้งของฝรั่งเองของเดี๋ยวนี้ซีรีส์สเปนก็สนุกหลายเรื่องใช่ไหมฮะแล้วก็พอเราได้มี
อ่า
Netflix อะไรเงี้ยอ่ะพูดก็ได้ก็เลยเหมือนกับว่าเวลาอยู่บ้านเนี่ยมันก็เพลิดเพลินดีเหมือนกันครับแล้วนี่เราก็ดูดูแบบในแง่การแสดงเขาด้วยว่าแบบเออเขาเล่นยังไงกันเขา
อืม
production เป็นยังไงทำไมเล่นแล้วเขาดังจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีก็ดูศึกษาไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
เข้าวงการนี้มานานหรือยังคะพี่ป้อง กับในวงการดูซีรีส์อะ
อ๋อ นับไม่ถูกเลยนะมึง โอ้เดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขเลยนะ ก็ดูเรื่อยๆครับก็ดูตั้งแต่ตั้งแต่ Netflix แรกๆอะไรเงี้ยจริงๆพวกแอปอย่างเงี้ยผมเคยเห็นตอนไปทำงานที่เมืองจีนสมัยก่อน
อ่า
ผมเห็นแล้วจะมีมีเหมือนเนี่ยทีวีเหมือน Netflix แต่เหมือนแบบ เหมือนไปทางฝั่งของจีนเขาอะไรเงี้ยครับก็ยังคิดอยู่เลยว่าอุ๊ยธุรกิจนี้มันน่าจะมันสะดวกดีอะไรเงี้ยเออผ่านมาไม่กี่ปีมี Netflix จริงๆ
อืม
แล้วมันก็สนุกมันโฆษณาเขาสมัยวะเนี่ยครับผม
อ่ะพี่ป้องครับเหมือนก่อนหน้านี้พี่อ้องพี่ป้องไปออกรายการของพี่เพชรจ้าที่บอกว่าเคยปลอมตัวใช่ไหมครับ
ครับ <laughs> เด็กๆครับผม
เอออยากให้เล่า
โอ้โหเล่าแล้วยาวนะไม่มีอะไรครับอันนั้นช่วงวัยรุ่นครับแล้วก็ไปเที่ยวกันที่เกาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนก็ไปมีเรื่องมีราวอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็หลบหลบหนีๆกันเป็นเรื่องเล่าฮาๆมากกว่านะฮะใครอยากรู้ก็ไปดูในรายการดีกว่านะ
คือที่ไทยเหรอพี่ป้องไม่ใช่ที่ที่จีน
ที่ไทยสิที่ไทยโอ้เรื่องจะจะยี่สิบปีแล้วมั้งครับ
อ๋อที่ไทยเหรอ
อ่า
คือคอนเซ็ปต์รายการของเพชรจ้าเหมือนกับว่าให้เอาเรื่องเล่ามาแล้วก็เขาจะให้ทายว่าจริงหรือไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยคิดเรื่องที่มันแบบ ของเราที่มันเกิดเคยเกิดขึ้นแล้วแบบโอ้มันดูไม่น่าจริงเลยอะไรเงี้ยแต่มันจริงอะไรเงี้ยครับก็เลยเล่าแบบเออก็มีเรื่องนี้แหละที่ชีวิตผจญภัยเต็มที่แค่นี้แหละครับ
มันถึงขั้นต้องใส่วิกใส่หมวก
ไม่ใช่ชีวิตบอกแค่อันนั้นเพื่อนผมก็ คือเขาแค่เข้าใจนะหลบหลบตีนอะ <laughs> ยุควัยรุ่นอะไรเงี้ยครับ <laughs> หลบตีนอะก็แล้วมันมันเกาะอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ไม่ใช่ถิ่นเราอะไรเงี้ยก็ทำมาได้ก็ทำครับก็หลบหลบไปมันเป็นเรื่องขำๆไม่ได้มีประเด็นอะไรครับ
แต่ปัจจุบันก็ไม่ต้องพรางตัวแล้วเนาะ
อ๋อไม่มีเรื่องแล้วสิมึง <laughs> ครับทำละครบ้างสิเอาเลย เออ เอาเงียบเลย
อันนี้กลับมากลับมาถ่ายทำละครหลังจากที่หยุดไปยาวๆเนาะ
ครับ ก็ล่าสุดก็วันทองนะครับแล้วก็ กี่เดือนแล้วไม่รู้แล้วก็ได้พักโควิดกันเหมือนทุกๆคนนะครับได้กลับมาเล่นละครอีกครั้งก็สนุกดีครับแล้วดีใจแล้วก็ ร่วมงานกับเชนครั้งแรกกับพี่ชอกับเอสกับพี่โอเองผู้กำกับอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงนักแสดงทั้งหมดนี่ นั่งนึกๆดูนี่ไม่เคยเจอใครมาก่อนเลยมั้งครับ ก็ดีครับเหมือนได้เหมือนได้พบปะผู้คนใหม่ๆเนาะก็ได้เรียนรู้ฝีมือจังหวะอะไรเงี้ยได้เจอทีมงานใหม่ๆแล้วก็เราก็ปรับตัวสนุกดีครับ
อย่างเดี๋ยวนี้มันยากไหมพี่กว่าเราจะเลือกเล่นแต่ละเรื่องเพราะว่าพี่ป้องก็ผ่านมาทุก
ก็ด้วยหลายๆอย่างเนาะอายุอายุจะให้ไปเล่นแบบมุ้งมิ้งมันก็คงไม่เข้าแล้วเนาะก็ต้อง
ฟอร์มยักษ์หมดแล้ว ไม่ใช่หมายถึงว่าเราผ่านฟอร์มยักษ์มาหมดแล้วมันไม่เหลืออะไรที่รู้สึกว่าฟอร์มจะยักษ์ไปกว่านี้
ไม่หรอก คือบทการแสดงอย่างเงี้ยมันถ้ามันไม่เหมือนเดิมมันสนุกหมดแหละครับแต่เราก็ดูให้มันเหมาะสมกับตัวเองแล้วก็ หลายๆอย่างอะเนาะเล่นแล้วก็ให้มันสนุกสนานอะไรเงี้ยครับให้มันอ่ะอย่างเงี้ยเจอทีมใหม่บทใหม่บทประพันธ์สายรุ้งเจอพี่ชองพี่ชอตอะไรเงี้ยได้ยินมานานแล้วว่าเชนแบบโอ้ละครเขาดังเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ อ้าวอยู่นี่เหรอ <laughs> ละครก็เราก็เอออยากร่วมงานด้วยแล้วจริงๆที่คุณเอสบอกเราก็แคล้วคลาดกันมาหลายเรื่องแล้วคุยคุยนั่งทั้งสมัย Club Friday สมัยละครยาว
ไม่ได้เห็นแก่ความเป็นเพื่อนกันแล้ว
<laughs> อะไรเงี้ยนี่เพื่อนยุคเดินแบบด้วยกันสมัยวัยรุ่นนะ
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่
ครับก็ดีใจที่มาร่วมงานกันครับก็ แล้วยังอย่างมาถึงเนี่ยก็มีการแบบเวิร์กช็อปเข้าจับผมเข้า เขาเรียกคลาสการแสดงใหม่อะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งเอาจริงๆผมก็ห่างหายไปนาน เพราะส่วนใหญ่อ่ะป้องเล่นโอ้มันเล่นได้แหละอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออก็ได้รู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือน back to basic อะได้กลับไป ดูเคาะสนิมว่าการแสดงจริงๆเป็นยังไงเพราะบางทีเอาจริงๆต้องยอมรับว่าบางทีเราเล่นเยอะเนี่ยบางทีมันเหมือนกดปุ่มเหมือนกันอ่ะยังไงก็ได้หมดอะไรเงี้ยซึ่งเออมัน เล่นด้วย inner จริงๆด้วยความต้องการจริงๆของตัวละครอะไรเงี้ยครับสังเกตอย่างพวกซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยอ่ะไอ้หัวหน้าฮงก็ได้
อ่า
บทไม่มีอะไรเลยนะเบาๆเอ๊ะทำไมมันถึงดูได้สนุกเพราะมันมันจริงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับว่าก็เรียนรู้มาแล้วก็ปรับใช้กับงานตัวเองอะไรเงี้ยครับจริงๆบอกเลยว่าคลาส acting นี่ช่วยได้เยอะมาก
อืมอืม
ให้พี่ป้องฝากละครหน่อยค่ะ
ครับสายรุ้งนะฮะบทประพันธ์ของคุณพรหมยันตีนะครับแล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกคนเต็มที่ฮะรับประกันความสนุกนะครับยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับปีหน้าได้เจอกันแน่นอนครับ
อ่าโอเค
ขอบคุณครับ